ทำบาปเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วซ้ำอีกตามบอกให้กลับใจพระเจ้าก็ให้อภัยทั้งหมด ถ้าจริง ก็หวานนะสิ สวัสดีครับพบกับผมพีทมงคลกับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆแต่มีสาระที่ทำให้คุณค้นพบและเจอในเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ นะครับวันนี้เรามาถึง EP ที่ 16 แล้วนะครับในเรื่องที่มีคนถามเข้ามาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการกลับใจบางคนก็บอกว่าบอกให้กลับใจแล้วมันจบจริงหรือนะครับนี่เป็นหัวข้อที่น่าสนใจอีกหัวข้อหนึ่งนะครับเพราะว่าในการเดินติดตามพระเจ้านะครับเราทุกคนต่างก็ยอมรับว่าเรามีความอ่อนแอเรามักจะพลาดในเรื่องเดิมๆหลายครั้งนะครับในเรื่องที่เราทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ทั้งที่เราก็รู้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแต่ปัญหาคือเราเกิดความรู้สึกว่า ถ้าเราเพียงแต่กลับใจสารภาพบาปเท่านั้นมันจบจริงๆหรือเปล่านะครับวันนี้จะมาหาคำตอบด้วยกันใน EP นี้จากศาสนาจารย์มนูศักดิ์ กมลมาตยกุลศิษยาภิบาลอาวุโสของคริสตจักรใจสมานครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้มีคำถามจากทางบ้านมาเลยนะครับในเรื่องว่า บอกว่ากลับใจสารภาพสิ แล้วพระเจ้าจะช่วยคุณแต่จริงๆแล้วมันจบง่ายๆอย่างนั้นจริงๆหรืออยากให้ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้อาจารย์ได้ขยายความให้เราเข้าใจว่าความหมายของคำว่ากลับใจใหม่ที่ถูกต้องเนี่ยตามพระคัมภีร์เป็นอย่างไรครับ
คือคำว่ากลับใจใหม่เนี่ย มันจะเริ่มต้นด้วยความ ตั้งใจ
ครับ
ความปรารถนานะฮะ ที่จะ เปลี่ยนเส้นทาง หรือเปลี่ยนตัวเอง
ครับ
นะ จากที่เป็นอยู่เนี่ย ไปเป็นอีกเส้นทางหนึ่ง
ครับ
โดยเฉพาะในความหมายพระคัมภีร์คือไปตามน้ำพระทัยพระเจ้าหรือเดินในเส้นทางของพระเจ้า
ครับ
อันนี้คือการ กลับใจใหม่นะแต่ว่าความตั้งใจเท่านั้นมันไม่พอ
ครับ
มันจะต้องพิสูจน์การกลับใจใหม่ด้วย การเปลี่ยนจริงๆเปลี่ยนการประพฤติแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางที่จะเดิน
ต้องพิสูจน์ด้วยผลที่
ด้วยผลที่ตาม
ตามมา
ใช่
นะครับแสดงว่าหลายคนก็คงมีความ เข้าใจที่อาจจะเข้าใจกันต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องของการกลับใจใหม่เท่าที่ประสบการณ์อาจารย์คนส่วนมากมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องการกลับใจใหม่อย่างไรบ้างครับ
คือ เขาคิดว่าการกลับใจใหม่เมื่อเขากลับใจใหม่เมื่อเขาสารภาพความผิดบาปแล้ว โอเค ทุกอย่างก็จบ ก็เรียบร้อยไปนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้น แต่ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยการกลับใจใหม่มันไม่ใช่เป็นจุดจบมันเป็นจุดเริ่มต้น
อันนี้เป็นจุดที่สำคัญหลายคนมองข้ามไป
ครับครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของการลุกขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เดินไป อย่าง คนเราเนี่ยครับมันมีความอ่อนแอ
ครับ
มันมีเนื้อหนังนิสัยเดิมต่างๆเนี่ย ที่คอยถ่วงคอยดึงเรา ถึงแม้เรามีความตั้งใจ แต่พอเราไปดำเนินชีวิตจริงๆเนี่ยมันมีสิ่งล่อลวงมันมีความอ่อนแอมันเข้ามาก็ทำให้เราหลุดไปอีกล้มไปอีก
ครับ
เหมือนคน พยายามเดินหัดเดินนะเดินเดินลุกขึ้นมาเดินเดินไปเดินมาแล้วล้ม กลับใจใหม่คืออะไรกลับใจใหม่คือว่าเรารู้ว่าเราล้มและเราอยากจะลุกขึ้นมา เราก็เลย อธิษฐานสารภาพความผิดบาปขอพระเจ้ายกโทษเรา แล้วก็ลุกขึ้นมา
ครับ
ลุกขึ้นมาหมายถึงว่าเราก็เริ่มต้นใหม่ที่จะเดิน
ครับ
ลุกนี่เพื่อเดินนะครับ ไม่ใช่ว่าล้มแล้วก็นอนไถอยู่ตรงนั้น กลับใจใหม่หมายว่าตั้งต้นใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าลุกขึ้นมาเดินทีนี้เวลาลุกขึ้นมาแล้วก็เดินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่ล้มอีก
อืม
นะมันก็ล้มล้มไม่เป็นไรก็ลุกขึ้นมาใหม่
ครับ
ลุกขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นการกลับใจใหม่เนี่ย มันจะควบคู่กับ การเดินกับพระเจ้าในชีวิตของเรา
ครับ
กว่าเราจะตั้งหลักได้และจะเข้มแข็ง เป็นผู้ใหญ่หรืออะไรเนี่ย มันอาจจะผ่านการล้ม มา
ไม่รู้กี่ครั้ง
ไม่รู้ แต่ว่าหวังว่าจะล้มน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งแน่นอน
ครับ หลายคนบอกว่าพอได้รับความรอดและติดตามพระเจ้ามันไม่ง่ายเลยจะทิ้งนิสัยเดิมๆเพราะว่าบางทีเราก็ยังพลาดทำเรื่องเก่าๆเหล่านั้นอยู่อันเนี้ย มันเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ทำไมถึงเป็นแบบนี้เป็นไซเคิลที่ ทำผิดแล้วก็สารภาพกลับใจแล้วก็กลับมาทำอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
คือถ้าเราอ่านในโรมบทที่8เนี่ยเราจะเข้าใจนะครับว่า เปาโลกำลังพูดกับคริสเตียนว่ามันมีอยู่สองกฎ ที่ควบคุมชีวิตของเรากฎอันหนึ่งเขาเรียกว่ากฎแห่งบาปและความตาย กฎนี้เป็นกฎที่เราคุ้นเคย
ครับ
ก่อนเราเชื่อพระเยซูเราอยู่ภายใต้กฎนี้กฎเดียว นะจะดึงชีวิตเราให้ต่ำลงไป
ครับ
แต่พอเรามาเชื่อพระเยซูแล้วเนี่ยพระวิญญาณกฎแห่งพระวิญญาณนะในพระเยซูคริสต์เจ้าชีวิตในพระวิญญาณนะในพระเยซูเนี่ยทำให้เราพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายแสดงว่าเมื่อเราบังเกิดใหม่เมื่อเรามีพระวิญญาณมาอยู่กับเราเนี่ยเรามีอีกกฎหนึ่งนะ ที่เราสามารถเลือกได้ แล้วก็ในนั้นบอกว่าถ้าเราแอพพลายตัวเองเข้าในกฎของพระวิญญาณในชีวิตในพระเยซูจะทำให้เราชนะกฎแห่งบาปและความตาย
ครับ
และจะทำให้เราดำเนินชีวิตในชัยชนะของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ ก็จะไม่กลับไปสู่ภายใต้กฎแห่งบาปและความตาย
ครับแล้วการดำเนินชีวิตตามกฎใหม่คือกฎแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อยากให้อาจารย์ขยายความนิดนึงว่าในภาคปฏิบัติเนี่ยสำหรับคนที่ล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วก็ลุกมา เขาจะมีชีวิตที่ดำเนินในกฎพระวิญญาณเนี่ยได้ดีขึ้นได้อย่างไรครับ
คือและเปาโลก็รู้ว่าพระเจ้าไงก็คือว่าเราต้องจดจ่อกับสิ่งซึ่งเป็นของของพระวิญญาณ นะครับ
ครับ
เราจึงจะสามารถอยู่ภายใต้กฎของพระวิญญาณได้แต่หลายครั้งที่เราอ่อนแอเพราะว่าเราไปปักใจสนใจอยู่กับสิ่งซึ่งเป็นของของเนื้อหนัง สิ่งแวดล้อมระบบของโลกนี้ แล้วก็เลยทำให้ เรากลับไปสู่ภายใต้กฎของบาปและความตาย แล้วก็ทำให้เราพ่ายแพ้
ครับ
ฉะนั้น ถ้าตามในโรมบทที่8มันไม่มีทางอื่นเลยมันพระเยซูจึงบอกว่าถ้าแยกจากเราแล้ว ท่านจะทำไม่ได้อันนี้เป็นความจริงเลยนี่ชัดมากเลยก็คือว่าเราชนะได้เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์เท่านั้นในพระคริสต์เท่านั้นที่เราให้ทำให้เราเนี่ยชนะบาปและความตายที่วิธีนี้ที่เขาว่าในพระคริสต์เนี่ยในภาคปฏิบัติจริงๆก็คือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณนั่นเองเพราะว่าพระวิญญาณคือตัวแทนของพระคริสต์
ครับ
ที่มาอยู่กับเราได้อยู่ในเราเพราะเราสนใจในพระวิญญาณอธิษฐานในพระวิญญาณสนใจพระคำพระเจ้าภาวนาพึ่งพาพระวิญญาณต่างๆเราก็จะชนะ
ครับ
ที่เราเรียกว่าดำเนินตามพระวิญญาณ แล้วเราจะสามารถมีกำลังปฏิเสธเนื้อหนัง
ได้อันนี้คือกุญแจเลยใช่ไหมครับที่สำคัญมากๆหลายคนก็
ใช่
ถ้า ทำผิดซ้ำอีกนะครับล้มลงลุกขึ้นแล้วก็ทำเรื่องเดิมๆซ้ำเขาก็เกิดความรู้สึกว่าตัวเขาสกปรกตัวเขาไม่คู่ควรกับพระเจ้าแล้วก็บางทีก็เกิดความรู้สึกปรักปรำตัวเอง
ครับ
ครับ อาจารย์อยากจะหนุนใจคนที่มีความรู้สึกปรักปรำตัวเองแล้วรู้สึกว่าทำไมฉันเป็นแบบนี้ไม่รู้ล้มมากี่ครั้งเนี่ยเบื่อตัวเองเหลือเกิน
คือเราต้องรู้ก่อนว่า เมื่อเรามาเชื่อพระเยซูเนี่ย เราได้รับชีวิตใหม่แล้วก็จริง แต่ว่าการออกแบบของพระเจ้าในชีวิตใหม่เนี่ย ไม่สามารถดำเนินอย่างเป็นเอกเทศโดยไม่สัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ นั้นพระเยซูบอกต้องเข้าสนิทอยู่ในพระองค์นะเหมือนเถาวัลย์องุ่นกับแขนง
ครับ
ต้องเข้าสนิทแล้วบอกถ้าแยกออกเนี่ย ก็จะเสร็จกลับไปสู่แบบเดิมใช่ไหมมันอันนี้คือที่พระเยซูตรัสเนี่ยพระองค์เข้าใจ nature ของธรรมชาติใหม่ชีวิตใหม่ว่าต้องติดสนิทอยู่กับพระเจ้าเท่านั้น
ครับ
มันจึงจะเกิดผลแล้วก็มีชัยชนะแล้วก็เบ่งบานเต็มที่แต่เมื่อใดก็ตามที่เราคิดว่าโอ้ไม่ต้องแล้วเราไม่ต้องเฝ้าเดี่ยวเราไม่ต้องใกล้ชิดพระเจ้าต่างๆเรามีชีวิตใหม่เราเข้มแข็งด้วยตัวเราเองได้เราไม่ต้องพึ่งเราเสร็จ
เสร็จ
เสร็จเลยฮะมันจอดเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ
ตราบใดที่เรายังอยู่ในกายเนื้อหนังเนี่ย นะ พระเยซูก็บอกสาวกว่าเฝ้าเราสักชั่วโมงหนึ่งอธิษฐานไม่ได้เลย จิตใจพร้อมแล้วก็จริงแต่เนื้อหนังเนี่ยร่างกายมันอ่อนกำลัง
ครับ
นะธรรมชาติฝ่ายเนื้อหนังมัน เราวิธีเราต้องเข้าใจอันนี้เลยว่าไม่ใช่ คนนี้เท่านั้นทุกคนเลยนะครับถ้าหากว่าไม่ติดสนิทกับพระเจ้าเนี่ย เสร็จทุกราย
บางคนแค่เหมือนกับสารภาพบาปกลับใจใหม่แต่ว่าไม่ได้พัฒนาขึ้นมาในการติดสนิท ไม่ได้อ่านพระวจนะไม่ได้เฝ้าเดี่ยวขาดสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เขาอาจจะอ่อนกำลังแล้วก็กลับไปทำเหมือนเดิมได้
ใช่แต่ว่ายังหนุนใจว่าพระเจ้ายังรักเขา
ครับ
คือตอนที่เขากลับใจใหม่ครั้งแรกเนี่ย ใช่ไหมชีวิตเดิมของเขาเนี่ย ความบาปเยอะมาก โหเรียกว่าหลายตันเลยนะแต่พอเขามาเชื่อพระเยซูปุ๊บเขารับการชำระต่างๆเลยเขาเริ่มต้นใหม่แล้วก็ล้มลงในบาปอีกนะพระเจ้าก็ยังรักเขาก็ต้องการให้เขาลุกขึ้นมา
ครับ ครับ
เพราะก่อนหน้านั้นบาปเขาเยอะเยอะกว่าตอนนี้มันเทียบกันไม่ได้เลยแต่พระเจ้ายังรักเขาแล้วก็ช่วยเขาพระเจ้าก็ยังช่วยเขา
มาก ครับ ครับเพราะฉะนั้นกระบวนการที่ว่าไม่ใช่ว่าสารภาพเสร็จแล้วก็จบใช่ไหมครับแต่ว่ามันต้องมีสิ่งอื่นมันบางคนก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็ดีสิ ทำบาป สารภาพใจแล้วก็กลับไปทำอีกแม่พระเจ้ายกโทษพระเจ้าใจดีเหลือเกินนะฮะพระเจ้าเต็มด้วยพระคุณนะฮะอันนี้ เราไม่ควรจะคิดแบบนี้ใช่ไหมนะ
แต่ไม่ควรจะคิดแบบนั้นเพราะว่าพระเจ้ามีสิ่งดียอดเยี่ยมเตรียมไว้ให้กับเรา อยู่แล้วเมื่อเรามีโอกาสที่จะก้าวไปถึงจุดนั้นได้โดยพึ่งพระคุณพระเจ้า ทำไมเราจะต้องเอาพระคุณพระเจ้า มาทำให้ชีวิตจมอยู่กับที่เดิม มันน่าเสียดายมาก
ครับ
มันน่าเสียดายมากทั้งๆที่พระเจ้ามีพระคุณซ้อนพระคุณให้เราเนี่ยค่อยๆพัฒนาสูงขึ้นยกระดับชีวิตของเราสูงขึ้นไปสู่สง่าราศีของพระเจ้า
ครับ
แต่เรากลับพอใจอยู่กับ
สภาพเดิม
เหมือนเรามีโอกาสพัฒนาไปสู่ระดับมหาวิทยาลัยแต่เราพอใจอยู่อนุบาล
ครับ
มันก็แหมเสียดายจริงๆว่า
ครับ
ทำไมพอใจอยู่กับสภาพของการเป็นเด็ก
ครับ
ทารกอยู่อย่างนั้นน่ะไม่เติบโต มันเสียดายเพราะชีวิตเราถ้าโตขึ้นจะเกิดผลมากพระเจ้าจะใช้เราเป็นพระพรเกิดประโยชน์อะไรมากมาย
ครับ
ก็ไม่ได้
แล้วเราอย่าใช้พระคุณพระเจ้าในทางที่ผิด
ถูกต้อง
ถูกไหมครับอ้างพระคุณพระเจ้าพระเจ้ายกโทษแต่เราก็ไม่ได้กลับใจจริงๆนะครับ
ครับ
พูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับในกาลาเทียบทที่5ข้อ19ถึง21พูดถึงการงานของเนื้อหนังหลายอย่างเช่นร่วมประเวณีการนับถือรูปเคารพการเป็นศัตรูการอิจฉาอาจารย์เปาโลเตือนบอกว่าคนที่ประพฤติเช่นนี้จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าตรงนี้หมายความว่าถ้ายังมีคริสเตียนที่ประพฤติแบบนี้อยู่เนี่ย เขาอาจจะสูญเสียความรอดหรือเปล่าอันนี้เข้าใจถูกไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับคือหมายถึงว่า คือถ้าเราเดินไปตามเนื้อหนังเนี่ยถ้าเราดูในโรมบทที่8ก็ชัดเจนแล้วว่าเนื้อหนังเนี่ยจะนำเราไปสู่ความตายเสมอ คือเนื้อหนังไม่เปลี่ยนธรรมชาติของมัน มันจะนำเราต่ำตลอดและนำไปสู่ความตายตลอดมันไม่เคยเปลี่ยน direction เลย เช่นเดียวกันพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่เคยเปลี่ยน direction เหมือนกันก็คือนำเราไปถึงพระคริสต์นำเราไปในทางของพระเจ้าเพราะสองฝ่ายเนี่ยเป็นศัตรูกัน
ครับ
คือไปคนละทิศเลยนะ ฝ่ายหนึ่งก็นำเราขึ้นเชียงใหม่ฝ่ายหนึ่งเรานำเราลงสงขลาตลอดนะมันก็คือว่าเราจะขึ้นขบวนไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกขบวนเนื้อหนังก็คือจบลงที่ความตาย ก็ไม่ได้เข้าแผ่นดินของพระเจ้า
ถึงแม้ว่าเป็นคริสเตียนรอดแล้วก็ตาม
คือ มันเป็นอย่างนี้ฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับประเด็นบ้าอันนี้ก็เป็นศาสนาศาสตร์บางคนบอกว่ารอดแล้วก็รอดเลย
ครับ
นะแต่สำหรับผมอ่านพระคัมภีร์แล้วรอดแล้วก็สูญเสียความรอดได้ หมายถึงว่าความเชื่อเราในอับปางได้
ครับ
ถ้าเราฝืนมโนธรรมฝืน ดับพระวิญญาณเรื่อยๆดับพระวิญญาณต่อสู้แล้วไม่ยอมเนี่ย
อืม
สุดท้ายเราก็หลุด
เราต้องระมัดระวังด้วย
เราก็ต้องระมัดระวังเราก็ประมาทไปได้ว่าอันนี้เป็นพระคุณของพระเจ้าแต่ว่า มันไม่มีใครที่จะไปตัดสินแทนคนอื่นได้ว่า แค่นี้รอด แค่นี้ไม่รอดไม่มีใครรู้เลย
อืม
นะแต่เพื่อความปลอดภัย
ครับผม
เราใกล้ชิดพระเจ้าให้มากที่สุดที่จะมากได้ก็ดี
ก็ดีกว่า นะครับวันนี้เราก็คงได้ความเข้าใจในหลายแง่คิดนะครับในเรื่องของ มุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของการกลับใจใหม่แล้วก็เคล็ดลับว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะได้อย่างไรวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้เกียรติให้วิทยาทานกับเรานะครับขอบพระคุณครับ
ครับ
และพี่น้องครับ ท่าน สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับเราอยากที่จะนำคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้มานำเสนอให้กับท่านและท่านสามารถจะมีส่วนร่วมในการที่จะ ถามคำถามนะครับที่เป็นข้อสงสัยใดๆก็ตามทีมงานเรายินดีรวบรวมมาทำเป็น EP ถัดๆไปนะครับที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องอย่างแท้จริงนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ